เคยคิดมาก่อนไหมครับว่าจะมาตกงานตอนอายุมากขนาดนี้
คือรอเงินเกษียณอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าบริษัทเขามั่นคงแล้วเขารากฐานเขาลึกมากค่ะ แล้วแบรนด์เขามันเป็นแบรนด์ดังด้วยค่ะ
ตกงานอีกแล้วครับท่านผู้ชมโรงงาน อิชิกาวะอะไรสักอย่างเนี่ยอิชิกาวะอะไรนะเป็นโรงงานที่เรียกว่านะดังเลยนะ ชาวโรงงานเขาบอกเลยนะเอ้ยโรงงานนี้นะเป็นโรงงานที่สวัสดิการดีมากโบนัสก็เยอะมาก แต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาจะต้องตกงาน ดูสิครับท่านผู้ชมฮะ โรงงานดังชลบุรีครับ อิชิกาวะอะไรสักอย่าง นะ นี่สาวโรงงานบอกเลยโหต้องโพสต์ร้องไห้เลยเสียใจเลยไม่นึกว่าวันหนึ่งจะต้องมาตกงานอย่างนี้ นี่ครับ เริ่มนะสัญญาณเศรษฐกิจ นี่แค่ยกแรกนะ4 ปีนี้4 เดือนนี่ไตรมาสแรกนะ เดี๋ยวอีกมีอีก 2-3 ไตรมาสเดี๋ยวรับไตรมาสใหม่ปีหน้าก็นับไตรมาสใหม่ นี่แค่ไตรมาสแรก เดี๋ยวจะมีอีก 3-4 ไตรมาสนะเดี๋ยวจะทยอยปิดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยครับนะ นี่ไม่ใช่โรงงานแรกโรงงานไทยบริดจสโตนปิดไปแล้วครับ จ้างพนักงานลาออกโรงงานเหล็กเห็นไหมส่งสัญญาณมาแล้วโรงงานเหล็กพันล้าน ปิดไปแล้ว นะ ขนส่งดังก็ปิดทยอยปิดตัวไปแล้วตอนนี้ขนส่งดัง นะฮะ เริ่มทยอยปิดเริ่มอะไรนะครับหลายโรงงานก็โบนัสก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ก็ยังมีนะโรงงานบางโรงงานก็ได้โบนัสได้อะไรอยู่ก็ยังโชคดีไป นี่แต่บางโรงงานไม่โชคดีอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็มีอะไรนะบริษัท ปั๊มแม่พิมพ์เหล็กอะไรสักอย่างเนี่ยก็ปิดไปแล้ว บอกหาออเดอร์ไม่ได้ นะฮะ นี่ เดี๋ยวมันก็ทยอยกระทบเป็นแบบ โดมิโนโดมิโนฮะเดี๋ยวเราแอดมินว่านะมันจะหนักกว่าต้มยำกุ้งอย่างเนี้ย ต้มยำกุ้งมันยังโอ้โหหนักแล้วนะ เดี๋ยวนี้จะเป็นต้มยำ ไม่น่าจะต้มยำกุ้งนะน่าจะเป็น ต้มเปรต <laughs> นะฮะ มันต้มเปรตก็คือเป็นแบบอย่างเงี้ยมันจะทยอยปิดทยอยปิดร้านรวงร้านค้าอะไรต่างๆก็ทยอยเจ๊งทยอยเจ๊ง นะครับมันจะไม่แบบตุ้มเดียวไงมันจะเป็นแบบค่อยลาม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 ไปเรื่อยไง นะต้มยำกุ้งมันยังวิกฤตทีเดียวปุ้มนะแต่นี่มันจะคอยแบบค่อยๆล้มค่อยๆล้มค่อยๆล้มไปล้ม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 ไปเรื่อย นะ โอ้ฉะนั้นนะครับเนี่ยอย่างเห็นไหมเสียงสะท้อนจากงานพระปฐมเจดีย์เห็นไหมพ่อค้าก็โอดแล้วเห็นไหม นั่นแค่เป็นแบบส่วนหนึ่งนะยังมีอีกเยอะเลยนะ ที่เขาโอดแล้วมันไม่เป็นข่าวอ่ะ นะครับบอกตลาดเงียบตลาดเงียบแต่มันไม่เป็นข่าวอ่ะ นะที่แอดมินเอามาลงเนี่ย นะครับ นะส่งสัญญาแล้วนะส่งสัญญาแล้วนะ วิกฤตข่าวนี้ นะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะ นั่นแหละนะก็ต้องยอมรับชะตากรรมไปเพราะว่ายอมไม่ยอมเลือกลุงตู่กันเองช่วยไม่ได้ นะ เพราะไปเลือกเศรษฐาเพราะไปเลือกไอ้พรรคส้มเอง นะครับ ก็ต้องเรายอมรับชะตากรรมไปเพราะว่าตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าก็ไม่ออกมาด่าเศรษฐาเลยนะสงสัยจะเลือกเศรษฐากันหมด นะ <laughs> ปกติโรงงานเจ๊งโรงงานพังเนี่ยโรงงานปิดไล่ออกนี่ด่าลุงตู่แล้วนะ แต่นี่ไม่ด่าเลยนะเงียบกริบเลย นะครับไม่ด่าลุงตู่สักนิดหนึ่งอ่ะไม่ด่านายกเศรษฐาสักนิดหนึ่งอ่ะ นะแปลกเนาะ นะครับถ้าเป็นยุคลุงตู่นะป่านี้นะโอ้ยด่า7 วัน 8 วันสมัยลุงตู่นะไม่มีปิดอย่างนี้หรอกครับมีแต่โบนัสโบนัสโบนัสแจกโบนัสโบนัสโบนัส นะโบนัส10 เดือนโบนัส11 เดือนบวกค่าคอมมิชชั่นบวกค่าหอค่าพักค่าน้ำค่ามันโอ้แจกกันสะบั้นหันแหลก นะไปย้อนดูข่าวได้นะครับแต่พอยุคเศรษฐาปุ๊บปิดโรงงานปิดโรงงานปิดโรงงานว้าว ตาย เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ